สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพามาเจอกับรถหรูสไตล์ผู้บริหารอีกหนึ่งคันนะคะ ก็คือเป็นคันนี้เลยค่ะคุณลูกค้า คันนี้เนี่ยเป็น Honda Accord นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 นะคะ cc แล้วก็เป็นรุ่น Top EL นั่นเอง คันนี้มาในปี 2020 รถใช้ไปเพียงแค่ 30,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มีประวัติเข้าศูนย์ชัดเจนมากๆ แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 30,000 กิโล ย้ำอีกทีนะ แค่ 30,000 กิโลเท่านั้น ตัวรถติดสีเดิมๆเลย เดี๋ยวเราไปดูรถกันว่าคันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คันนี้นี่สีสวยรอบคัน เพราะว่ายังไม่ผ่านการทำสีแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็คันนี้มาพร้อมทะเบียนสวยด้วยนะคะ เราก็ท่านไหนซื้อไปเราก็ให้พร้อมทะเบียนสวยเลยนะ 4515 นะคะ ถัดมาคุณลูกค้าคันนี้รถสวยมากจริงๆนะคะ ตะเข็บเดิมทั้งคัน แล้วก็สีเดิมทั้งคันเลยแล้วก็ถัดมานะคุณลูกค้าคันนี้นะคะ ได้เป็นยางใหม่ปี 2022 เป็นช่วงปลายปีนะคะ แล้วก็ได้เป็นของยางมิชลินนั่นเอง ซึ่งจะสังเกตว่าดอกยางอะไรเงี้ยยังเต็มๆเลยนะคะ ในส่วนของแบบหนวดกุ้งอะไรเงี้ยก็ยังอยู่ครบหมดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูปียางนิดนึง ปียางสัปดาห์ที่ 45 นะคะคศ 2022 เนาะ แล้วก็ตัวแม็กของเราเนี่ยเป็นสเปคเดิมจากศูนย์ไม่มีริ้วรอยเลย คือสวยมากๆนะคะ ตัวแม็กของเราคันนี้สวยจริงลูกค้าต้องบอกตามตรงเลย เพราะว่าสวยแบบไม่มีริ้วรอยเลยอะค่ะ แล้วก็กุญแจนะคะของเขาจะมาเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็มีมาให้ครบทั้ง 2 ชุดนะคะ ศูนย์จะให้มา 2 ชุดนั่นเองเนาะอ่ะกุญแจอยู่ในระยะเนี่ยสามารถกดเปิดประตูรถได้เลยนะคะ เขาจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ข้างๆตรงนี้นะคะ เวลาเราจะกดเปิดปิดเนี่ยที่จะเป็นขีดๆเส้นๆตรงนี้ค่ะหญิงไม่แน่ใจว่ากล้องจับชัดไหมนะ อ่ะคราวนี้เรามาดูภายในห้องโดยสารกันเลยดีกว่าค่ะคันนี้เดี๋ยวหญิงจะดึงในส่วนของตัวกระดูกงูให้ดูด้วยนะว่าคันนี้ตะเข็บเดิมทั้งคันนะคะ เม็ดอาร์คเดิม แล้วก็ในส่วนของตัว scuff plate ของเราเนี่ยจะมีไฟเรืองแสงคำว่า Accord มาให้แล้วด้วยนะคะเราก็จะให้เป็นเบาะไฟฟ้า ภายในเป็นเบาะหนังสีดำมีรูระบายอากาศของตัวเบาะหนังมาให้เรียบร้อยนะคะคอนโซลเนี่ยก็จะเป็นหนังสีดำนะคะ ตัดกับตัวลายไม้สีดำมีความหรูหราพรีเมียมมากๆนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าภายในห้องโดยสารสีนี้เป็นอีกหนึ่งสีที่ดูแลรักษาง่ายมากๆอ่ะแล้วเราก็จะมาพาดูในส่วนของประวัติการเข้าศูนย์นะคะคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวมีประวัติการเข้าศูนย์อยู่ตลอดนะคะ อยู่ที่อันนี้เป็น book service นะคะ เป็นสมุดรับประกันของ Honda นั่นเองเนาะ ประวัติชัดเจนนะคะ ใครหาอยู่ จับจองได้เลย เครื่อง 1,500 ซีซีประหยัดน้ำมันมากๆ ดูแลรักษาง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดึงในส่วนของตัว ตัวขอบประตูรถให้ดูนะคะว่าเนี่ยดึงยากมากๆเพราะว่ารถยังไม่เคยผ่านการทำสีนะคะแล้วรถเนี่ยก็ถ้าผ่านการทำสีเนี่ยบริเวณเนี้ยตัวของตัวกระดูกงูพวกเนี้ยนะคะตัวเมนอาร์คเนี่ยมันจะไม่เดิมแต่อันนี้คือมันเดิมหมดลูกค้าแล้วก็ไม่มีร่องรอยของการทำสีแต่อย่างใดนะคะคือเป็นอย่างนี้ทั้งคันตะเข็บเดิมสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะรถบ้านมือเดียวสวยมากคือด้วยความพอเขาเป็นสีเดิมเนี่ยสีที่มาจากโรงงานเนี่ยมันจะเป็นสีที่แบบดูเงาดูสวยอะค่ะ นี่สครับเพจของเราด้านหน้าด้านหลังคือเรืองแสงหมดนะคะสวยงามแล้วก็มาพร้อมด้วยผ้ายางเข้ารูปลายกระดุมสีดำหมดแล้วนะคะทำให้ห้องโดยสารเนี่ยดูแลรักษาง่ายสะอาดสะอาดตาเลยนะคือผ้ายางแบบนี้มันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าผ้ายางแบบนี้มันเป็นอะไรที่ดูแลรักษาง่ายดูดฝุ่นง่ายนะคะแบบนี้นะ นี่เลยสวยงามมากๆ เครื่อง 1,500 ซีซีแต่ไม่อืดนะบอกเลยเพราะว่ารถรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะซีซีน้อยแล้วก็จะเพิ่มในเรื่องของตัวแรงม้าแรงบิดเข้าไปนะคะสัญลักษณ์ Accord มาแบบนี้เนาะแล้วก็นี่เขาเปลี่ยนมาเป็นสีดำหมดแล้วนะคะแล้วก็มาพร้อมทะเบียนสวยย้ำอีกทีนะใครซื้อไปก็ได้ทะเบียนสวยๆแบบนี้เลยนั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดด้านท้ายให้ดูบ้างหูข้างท้ายคือกว้างมากๆคุณลูกค้าท่านไหนชอบตีกอล์ฟใส่ถุงกอล์ฟสบายเลยนะ เรามาดึงดูด้านล่างกันบ้างนะคะเดี๋ยวขออนุญาต หลายขั้นนิดนึงนะคะเครื่องมือแม่แรงที่มาจากของโรงงานอยู่ครบคันหมดนะคะแล้วก็สติกเกอร์ข้างในที่เขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นเหมือนที่แผ่นกันรองอุปกรณ์นะคะก็คือมันจะติดมาตอนที่ออกป้ายแดงนะคะก็อยู่ครบหมดเนาะแล้วก็นี่นะคะสีข้างในเนี่ยคือเป็นสีโลหะเดิมไม่ได้ผ่านการทำสีนะคะคันนี้ตะเข็บเดิมทั้งคันเลยเมนอาร์คเดิมคันนี้รถสวยจัดมากแล้วก็ ราคาดีด้วยนะคะ ฝาท้ายเดิมหมดนะตะเข็บเดิมหมดนะคะ ใสมากคันนี้ต้องบอกเป็นอีกคันหนึ่งที่แบบดูแล้วใสมากจริงๆนะคะแล้วก็ได้รถหรูพรีเมียมในราคาดีดูแลรักษาง่ายนะคะประวัติชัดเจน เรามาดูฝั่งนี้กันต่อนะคะ นี่เลยมาดูห้องโดยสารฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวหญิงจะลองสตาร์ทเครื่อง ให้ฟังเสียงเครื่องกันด้วยเนาะ เครื่อง 1,500 ซีซีรุ่นท็อป Engine Start Option ต่างๆมาครบคันหมดแล้วนะคะคันนี้มาให้ครบคันหมดแล้วกับ Honda Accord 1,500 cc นะคะรุ่น Top EL มาในปี 2020 เลขไมล์เพียงแค่ประมาณ 30,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเรามาขอเล็งภายในห้องโดยสารก่อนว่าเขามีอะไรให้บ้าง เรามาดูตอนหน้ากันบ้างนะคะ คุณลูกค้าเห็นไหมเริ่มจาก scuff plate ฝั่งนี้ก็เรืองแสงเช่นกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงประตูเนี่ยเขาจะเป็นตรงบริเวณนี้จะเป็นหนังนะคะ แล้วก็มีแบบตัดหนัง แล้วก็ตรงนี้เป็นลายไม้นะคะ ลายไม้สีเข้มเนาะแล้วก็ตัวเบาะของเราเนี่ยสามารถ memory ได้ 2 ระดับนะคะ แล้วก็กุญแจเนี่ยมันจะตามตัวเบาะนะ ปกติแล้วมันจะมีเลข 1 เลข 2 ซ่อนอยู่ แต่ว่ามันน่าจะติดของหญิงน่าจะติดสติกเกอร์ทับไว้นะคะ ถ้าเราถือกุญแจชุดที่ 1 เนี่ยเราก็เซตที่ลำดับที่ 1 ได้เลย แล้วก็ใครถือกุญแจที่ 2 ก็เซตที่ลำดับที่ 2 ได้เลย เวลาเราถือกุญแจดอกไหนมาเนี่ยเบาะมันจะปรับให้ตามกุญแจที่เราถือนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของตัวพับกระจกเนาะ อันนี้เป็นล็อก อันนี้เป็นเปิดปิดกระจก แล้วก็ตัวนี้เป็นฝาท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นฝากระโปรงเนาะ แล้วก็ Engine Start ก็มาอยู่ทางด้านนี้แล้วนะคะ คุณลูกค้า Engine Start มาอยู่ทางด้านนี้แล้วเนาะ คันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยสามารถใช้ได้อีกโดยประมาณ 7,000 กิโลเมตรนะคะ ใครซื้อไปก็ใช้ต่อได้เลย เพราะว่าเจ้าของคนเดิมเขาก็เข้าศูนย์มาตลอดนะคะ แล้วก็ ใช้ต่อได้อีก 7,000 กิโล หน้าจอก็มาครบคันหมดแล้วนะคะ สามารถเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนอะไรได้หมดเลย เดี๋ยวหญิงขออนุญาตถ่ายให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าจอเราก็ออปชันมาให้ครบหมดแล้วสำหรับตัวของ Toyota Accord ของเรานะคะ เชื่อมบลูทูธได้นะคะ แล้วก็มี USB 1 USB 2 อะไรเงี้ย แล้วก็ดูทิปในการแบบการขับขี่อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ ก็มาให้ครบคันหมดแล้ว ภายในห้องโดยสารก็เป็นบริเวณนี้เป็นลายไม้นะคะ เป็นลายไม้สีออกแบบดำๆเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เก็บของเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ แล้วก็มีโหมดในเรื่องของโหมดสปอร์ต โหมด eco อะไรพวกนี้ให้หมดแล้วนะคะ ในส่วนของสวิตช์ด้านในตรงนี้เนาะ เบรกมือก็เป็นระบบเบรกมือไฟฟ้า มีที่วางแก้ว ไม่มีริ้วรอยเลยจริงๆ คุณลูกค้า พวงมาลัยต่างๆ ก็ไม่มีริ้วรอยนะคะ สวยมากจริงๆ คันนี้ ในส่วนพวงมาลัยเนี่ยก็คือทางด้านขวาจะเป็นในเรื่องของตัว cruise control นะคะ แล้วก็ในส่วนบริเวณด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของตัวเครื่องเสียง แล้วก็วางสายรับสายโทรศัพท์นั่นเอง ออปชันมาครบคันหมดแล้วนะคะ กับ คันนี้เลยรถสไตล์ผู้บริหารนั่นเอง เดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของราคากันนะคะ กับรถสวยๆ คันนี้เลยนะ ฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวหญิงขออนุญาตดับเครื่องยนต์ก่อน ลืมแจ้งคันนี้สามารถ paddle shift ที่พวงมาลัยได้หมดเลยนะคะ เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ เวลาแบบท่านไหนที่ต้องการปรับเปลี่ยนเป็นเกียร์ manual นะคะ ก็อยู่ที่พวงมาลัยเลยเล่นง่ายมากๆนะคะ อ่ะเรามาดับเครื่องแล้ว เราไปฟังในส่วนของราคากันนะคะ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 30,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับรถที่แบบสภาพสดๆ แบบนี้เลย ดูแลรักษาง่าย เพราะว่าเจ้าของเดิมก็ดูแลผ่านศูนย์มาหมดแล้วนะคะ สีเดิมๆหมด ตะเข็บเดิมๆหมดนะคะ รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อนะคะ แล้วก็รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ด้วยนั่นเองเนาะกับรถสภาพน้องๆป้ายแดงแบบนี้เลยนะคะ วันนี้หญิงก็จะมาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษสำหรับ Honda Accord คันนี้นะคะ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,059,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าที่เครดิตดีเนี่ยก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมเลย หลังจากฟรีดาวน์แล้วเนี่ยคันนี้จะผ่อนอยู่ที่โดยประมาณ 17,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าท่านไหนอยากจะผ่อนถูกลงกว่านี้ก็สามารถเพิ่มเงินดาวน์ได้เลย ยิ่งเราเพิ่มเงินดาวน์เท่าไหร่เนี่ยเรทผ่อนต่อเดือนของเรานะคะ ก็จะยิ่งลดลงเท่านั้นเลยนะ แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าของหญิงเนี่ยจะอยู่โซนไหนของประเทศไทย ก็สามารถซื้อรถได้ง่ายๆกับทางร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราเหมือนเดิมนะคะ เรามีบริการส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เนี่ยไปเซ็นให้ถึงที่บ้าน แล้วก็หลังจากไฟแนนซ์ผ่าน เรามีบริการจัดส่งมอบรถให้ถึงบ้านเช่นกันนะ แล้วก็ย้ำอีกหนึ่งอย่างนะคะ ถ้าหากท่านไหนต้องการซื้อสดกับทางร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราเนี่ยไม่มีบวก VAT เพิ่ม 7%นะคะ สามารถเป็นราคาพิเศษที่ 1,059,000 บาทได้เลยนั่นเองเนาะ สิ่งสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนที่จะจากลากันไป ท่านไหนที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้ หรือกำลังหารถยนต์สวยๆแบบนี้ใช้งานนะคะ ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆเข้าใหม่แบบนี้เรื่อยๆเลยนั่นเองเนาะยังไงแล้วเนี่ยวันนี้หญิงต้องขอตัวไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย